เสียงเพรียกแห่งรักใต้สมุทร ณ ห้วงมหาสมุทรสีครามอันลึกล้ำ ซ่อนเรื่องราวที่มนุษย์ไม่เคยหยั่งถึง ที่นั่นเต็มไปด้วยความงามพิสุทธิ์และความลึกลับที่รอการค้นพบ ปะการังอ่อนช้อยพลิ้วไหวไปตามกระแสน้ำ ฝูงปลาหลากสีสันแหวกว่ายราวกับระบำใต้น้ำ แสงอาทิตย์สาดส่องลงมาเป็นลำริ้ว สร้างประกายระยิบระยับ ราวกับเพชรนิลจินดา ดินแดนแห่งนี้คือบ้านของสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ที่ผูกพันกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง และในความงามอันเงียบสงบนี้เอง เรื่องราวความรักอันยิ่งใหญ่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เป็นความรักที่ข้ามผ่านโลกสองใบ ความรักที่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการกระทำและความรู้สึกที่เชื่อมโยงสองหัวใจไว้ด้วยกัน เตรียมพร้อมสัมผัสกับมนตราแห่งท้องทะเล และบทเพลงรักที่ดังก้องอยู่ในสายลม ท่ามกลาง